จับที่บ้านแต่งตัวเป็น simpsons halloween นี้นะคะ ก็อยากได้รูปแบบครอบครัวอีกหนึ่งครั้งนะ ซึ่งเราเคยแต่งเป็น Addams Family ไปแล้ว
แล้วทำไมไปทำให้คนอื่นเขาอุบาทไปหมดทุกคนยกเว้นตัวเอง
ปีนี้เราก็รวมตัวกันถ่ายรูปครอบครัวต้อนรับ halloween อีกแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ขอธีมเป็น simpsons คือที่บ้านให้ความร่วมมือดีมากเฮ้โดยไม่ต้องบอกจังหวะเอออาม่าคิดว่า simpsons คืออะไร
ทาตัวเหลืองด้วยใช่ไหม
อืม
ก็เป็นการ์ตูนไงเหมือนตัวที่เราไปที่ปักกิ่งไหม
อันนั้นมินเนี่ยน
แต่เหมือนเนาะ
อันไม่เหมือนมา อันนี้ simpsons คล้ายๆกันสีเหลืองเหมือนกันอ่ะป้ามาค่ะ ในวันนี้ต้องมาแต่งเป็น simpsons
ก็ไอ้ไอ้หน้าเหลืองไอ้ตัวเหลืองหน้าเหลือง
โอ้ย
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
เออเคยดูมาตั้งแต่เด็ก
แล้วมีหัวโล้นด้วยใช่ไหม
<laughs> อย่างเงี้ย
เองไม่ต้องเกาะแน่นเด็ก
อะไรมา
เอามาไม่ให้กอด
อาม่าห่วงลูกมาก
อาม่าลูกลึกอายุหกสิบจะเจ็ดสิบแล้วรู้จะไปห่วงอะไร
อะไรนะไม่ต้องเกาะแน่นเกาะแน่นนะ
เอ้ยเกาะก็ไม่เป็นไรมันเยินแล้ว
เว้ย
อ่าไกด์ไลน์มาทีแรกว่าเป็น The Simpsons รู้แล้วมาเป็นตัวไหน
ตอนไหน
พุงใหญ่ๆหน้าเหลืองเหลืองหัวล้านๆอย่างนี้
หัวล้าน หัวล้าน
โอเค วันนี้ปลาต้องเหมือนสุดแน่เลย เป็นไงคะ ได้มาแต่ง halloween ด้วยกันอีกแล้ว
ดีใจ เย่ ตัวเหลือง เย่
นี่แต่ง อ่ะแล้วน้องโก้
มาค่ะ
เป็นไงคะ
ฉันพร้อมลงตัวลงหน้าละฉันอยากแต่ง drag ด้วย
โอเคเออวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแต่ง drag
เออ
และคิดดูว่าจะมีสักกี่คนที่แต่ง drag ทั้งบ้าน
จริง ไม่มีไม่มีใครทำแกมีแกคนเดียวแหละ
เพราะว่าพี่นัทนำหนึ่งเก้า
ไม่เพราะแกเพี้ยนค่ะ มีคนเดียวค่ะ สติไม่ค่อยดี
ไปรอดูคอนเทนต์การจับทั้งบ้านแต่งเป็นซิมสันต้อนรับ halloween ทาดา
ว้าย
น้องอุกกี้และน้องบอสค่ะ ทีมเบื้องหลังนะคะ stylist costume makeup ทุกอย่าง
ว้ายทุกอย่างรับจบไปหมดแล้ว นี่แหละคุณแม่ยังไงคะ
สิบลุค
นี่แหละยังไงคุณแม่
ฉันจะถามแกว่ายังไง เป็นไงบ้างกับการต้องเตรียมชุดสิบลุค
คือความยากของการเตรียมลุคสิบลุคเนี่ยก็คือไม่มีไซส์อะไรมาเลย ทุกอย่างคือเป็น secret love song เกินคุณแม่ ต้องมาสุ่มเอาว่า ใครจะใส่ได้ไหมอ้าวเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนี่แหละ
เออ ชุดพี่นัทก่อนเลยดีกว่า
สูตรพี่นัทเนี่ยเป็นแม่ตามการ์ตูนเนี่ยมันเป็นง่ายๆเป็น feel ปึ้งแล้วก็อะไรไข่มุกอมฤตาไหล
อ่าอันนี้ชุดของนัทนะคะก็จะเป็น character นี่แต่ละคนมารับชุดจ้า
เออ เอออ่ะอันนี้เป็นเป็นลุคนางโจรป่าว่าแล้วนี่แหละนี่แหละ
อะไรไหมเป็นป่า character ตัวนี้เป็นยังไงแม่พูด
คือเป็นตัวละครมีมีดมีอะไรมีเลสไนคุณแม่นี่แอบลายกาดนะคะ
เหมาะมาก
สุดๆไปเลยเห็นไหมล่ะเออเอาเป็น
<laughs> ไปไป
อะไรไป
ใครอัพ
ชุดไหนชุดไหน
อัพปอบฟ้าปอบฟ้าปอบฟ้าพาราไดซ์มาแล้วนี่เลยค่ะคุณแม่ค่ะส่วนมาม่าวันนี้เป็น
ว้าว
feel นี้นะคะเพราะว่าอยากให้เป็น วัยสาววัยใสลงมาอีกนี่แหละ
ชอบชอบชอบ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอ่ะคุณมัมคุณมัมคุณมัมนี่แหละนี่แหละเป็น feel สาวน่า
โอเค
อุ๊ยอยากได้แขนยาวบ้างอ่ะรู้ไหมการได้แขนยาวแปลว่าอะไร
รัก ไม่
ไม่ต้องทาค่ะรอดค่ะ
อ้าวนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ชุดพี่ต้องเกาะอกเท่านั้นเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะเราเป็นตัวแม่นะคะ
ใช่ เนี่ยเรารอดแล
โอ้โห
้ ว
เออ
ลงยันล่องดาบ
เห็นไหมล่ะเด็กๆตัวหลากมาแล้วคุณแม่นี่
อันนี้อันนี้ใส่คืออะไรอ่ะ
นี่ มันเป็นแค่กออกเลยแล้วก็มีซ้อยไข่มุกแล้วก็ผมแหลมตึ้งตะลึงหงาย
อ๋อ อ๋อชีคือตัวลูกใช่ไหมอ๋อ
ใช่ นี่แหละ
อ่า
อาม่า
อาม่า
อ่ะมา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 
มา เอามาให้ม่าลุ้นนะม่าลุ้น
นี่ เอามา
ยังมีอีกหลายชุดให้ม่ามาลุ้น
เอออาม่าจะเป็นชุดนี้หรือเปล่า
เออ
อาม่าอาม่านี่แหละเบบีจุกนมบ่อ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 ม
อ๋อ อาม่าเป็นตัวเด็กทารก
ใช่
character หรือวันนี้หรือเป็น baby
ออกงาออกงา
เด็กที่ไหนร้องอย่างนี้
เด็กอะไรร้องออกแอออกแอ
อ่า
ไม่
อ่ะ
เด็กๆมันร้องออกงาออกงา
ของพี่กายล่ะ
นะ ของพี่กายเนี่ยตอนแรกจะให้เป็นลุคคุณพ่อแต่ทีเนี้ยให้พ่อพี่นัทใส่ไปแล้วไงก็เลยทำยังไงทีนี้พี่นัทชอบคนในเครื่องแบบใช่ไหมคะ
เออ อ๋อมันจะมีตัวตำรวจ
แล้วก็ เอ
อ๋อเป็นตำรวจนี่ละมีชุดอื่นอีก
อ อันนี้เป็นของยายแนนเลยเตรียมไว้เป็นเมียน้อยเพราะว่าอะไรเราไม่รู้ว่ามันใส่อะไรเพราะว่าอยู่ในผ้าห่มไง
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยอุ้ยเอาเตรียมมาก่อนสีม่วง
เอาจริงๆว่าก็ไม่เคยดู simpsons นะเพิ่งรู้ว่ามีตัวเมียน้อยด้วยเหรอ
ใช่เพราะอีโตเขาดูเขาบอกนี่ยายแนนต้องเป็นตัวเมียน้อยนอนในผ้าห่มเฮ้ยเป็นยังไงวะ
ใครเคยดู simpsons บ้างบอกหน่อยว่าเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับอะไรนะ
ใช่
นันรู้แค่ว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบทำนายอนาคตโลก
เออถูกคุณแม่แม่หมอมาก
เอ อ บรรยากาศตอนนี้คือวุ่นวายเหมือนตายวันแรกมากปกติแต่งคนเดียวก็วุ่นวายจะแย่แล้วอันนี้แต่งสิบคนเธอ อีก็
อะไรฉันเปลี่ยนเสื้ออยู่ค่ะ
ไหนเป็นยังไงมั่ง
ชุดยูนิฟอร์มเนาะฉันก็นึกว่าจะได้แต่ง drag ครั้งแรก ตายขึ้นรถไปเป็นสมุทรสาครกันค่ะไปไปโรงงาน
<laughs>
มาแล้
ว้า
ว
ว
อ้าว
ว้าว
ยังไงคะ
ปึ้งปึ้งปึ้งน้องโตค่ะทีมว
สวัสดีค่
เธอโชว์ทีละอัน
เออ
เอออันนี้เป็นให้โยงโคนแปดศูนย์
อันนี้แปดศูนย์แปดศูนย์
โอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้น่ารัก
แปด
แปดศูนย์
อันนี้เด็กตื่นเช้าเพิ่งตื่นนอน
เออ
โอเค
เออ
อันนี้สไตล์งงหน่อย
เออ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 
อันนี้เป็นรูปดาวปะ
ใช่พวกนี้ก็คือเมนหลักเลยก็คือ Nisamanee เลิศวรพงษ์
เปิ้ง ของอาม่า อันนี้ของม่าเหรอ
ใช่ของอาม่ากับแม่
โคตรเปรี้ยวอ่ะแล้วอันโน้นอ๋ออันนี้เล่นง่าย
ใช
อันนี้กูรอดูเลยอีโตจะคิดค่าเซ็ตวิกไหม
่
อีดอกไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
แต่สวยใส่สวยแน่นอนคุณแม่
อาม่า หรือเหมือนเบบีจริงๆอ่องแองอ่างอ่ะ แล้วเด็กที่แบบประมาณขวบหนึ่งแล้วอ่ะ
ความหนึ่งก็เอ๊
สองขวบเออโอเคค่ะแต่ลือน่ารักมากวันนี้ขยับยังแต่งตัวไม่เสร็จนะเนี่ย
เอ๊
โอเคหนักละ
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นเอิร์ธ
ไม่เท่าเทียม
รูดซิปไม่ขึ้น
หรือโตขึ้นเรื่อยๆจริงๆด้วย
ข้าแมวพูดก่อนหนึ่งสองข้าแมวฮึบ
เฮิบ เฮิบ
ติด
เอิบเอิบเอิบ
ติด ติด อีกนิดเดียวจะได้แล้ว
เย้โอ้คุณตำรวจนี่มันฟิตมากฟิตปังไหนห้องน้ำทางไหนครับ โอเค น้องเอิญเคยใส่เกาะอกยังคะ
ใส่กระอกครั้งแรก
โอ้ยโตเป็นสาวแล้วจริงๆด้วยนี่แค่เห็นก็สยองผิวเลยรู้เลยมันทั้งมันทั้งหนึบทั้งแบบเอาออกยากอ่ะแค่ตรงนี้ขึ้นมา
อ่าได้เลยพี่นัท เลยปาดนะคะคัสตาร์ด
นวบ
คัสตาร์ดคัสตาร์ด
โอ๊ย
ว้าย โคตรจะอาร์ตเลยอ่ะ
บอกเลยว่า กลิ่นสะพรึงมากแล้วดู react แต่ละคน อ๋อพี่ลืมบอกว่าพี่ไม่หันหลัง
อ้าวอ้าว
นี่คือลงเป็นตำรวจแล้วเหรอ
โอ้ย
โตมึงเอาเหมือนจริงเลยเหรอ
อ้าวพี่นัทสะบัดแปรงสะบัดแปรงหัวสามล้าน subscribe ไม่ได้ปะ
นายหรอนายหรอ
ได้แล้วคุณแม่
เออ
โห
โตเจิมกูละ
ความแรงมาก
อืม
โอมให้เธอรักโอมให้เธอหลง โอมให้เธอรักโอมให้เธอหลง
เอากันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละชะตากรรมของทุกคนที่รออยู่
อ่าเราจะมีเล่าประวัติ The Simpsons ไหมว่าจะเป็นยังไง
มึงเคยดูปะ
ไม่เคยเหมือนกันเลย
มันเป็นแค่การ์ตูนแบบว่าเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเฉย
ชีวิตประจำวัน
เออมันเหมือนกันจะเป็นเรื่องจริงด้วยนะที่สร้างอ่ะใช่ปะ
ยังไงยังไงอ่ะยกตัวอย่างที่เขาบอกว่ามันมีแบบคำทำนาย
อันนี้ไม่รู้ ดูคลิปตาม TikTok อ่าพี่นัทรู้นี่เรื่องคำทำนายยังไงล่ะ
กูไว้มึงแล้ว
แล้วพี่นัทเคยดูปะสรุป
พี่ก็ยังไม่เคยดูซิมสันแต่ว่าคิดไว้แบบนานมากแล้วว่าถ้าลุค
อืม
halloween อ่ะอยากจะทั้งบ้านแต่งซิมสันอะสักครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่การ์ตูนมันเป็นแบบครอบครัว
อืม
family อะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะไป
อ่ามันนะ
complete look แบบ แม่ทำกับข้าว
อ่า
อาม่าเราน้ำต้นไม้หลานดูทีวีคือทุกคนใช้ชีวิตปกติแต่ว่าเป็น
จิมสัน
ซิมสันน่ะคือ simpsons ในชีวิตจริงอ่ะมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งรูปครอบครัวที่แบบเอาไว้ดูตอนแบบใครตายไปแล้วก็มานั่งขำกันอ่ะ
เออ
แบบเออวันนึงเราทำอะไรแบบนี้กันเนาะ
อ่ะแต่เผลอๆขำก่อนนะ เผลอๆขำก่อน
คนที่แกล้งหลานพี่นัทนะคะคนนี้ค่ะ
แต่
หนูเปล่านะคะหนูเปล่านะคะ เปล่านะ
พอกเลย
แต่ระหว่างเปล่า
เต็มมือไปหมดแล้ว
เปล่า
ภาพตัวนี้เหมือนครอบครัวแปลกๆอ่ะแบบแล้วดูแต่ละคนออกมาแปลกหมดเลยอ่ะ
คนเดียวรอด
อาม่าอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองรอด
รอด
เดี๋ยวลือได้เหลืองฉ่ำ เหมือนโรงงานผลิตมินเนี่ยนคือมันแบบเหลืองกันไปหมด
โอ้ย เหลืองทั้งบ้านเลยเหรออะไรเนี่ย
จะเอาสีปากให้
แนนก็ไม่รอด
แกมาทันมาทัน
บอกแต่ง halloween ไม่คิดว่าจะเหลืองขนาดนี้ ฉันก็ใส่สีเหลืองมาแล้วไง
ไม่ฟังนะของแกเซอร์ไพรส์แกเคยดู simpsons ไหมนี่มันจะมีตัวเมียน้อยชุดนี้เลย
ฉันเป็นตัวไหน simpsons มีเมียน้อยด้วยเหรอ
ก็ลงทั้งตัว ก็ลงทั้งตัว
นี่โชว์ผิวเยอะๆนี่ แกจะได้เป็นตัวเด่นของคลิปใส่แค่ชุดว่ายน้ำพอ
ว้าว
เพื่อคนดู
เพื่อคนดูเพื่อความปัง ไปทำได้ค่ะ
ดีใจมากล่าสุดทำคอนเทนต์กับพี่นัทนะคะ ก็คือแต่งเป็นไทล่า พี่นัทแต่งเป็นน้องลิซ่า แล้วคือไทล่าทำชีวิตฉัน complete มากๆ เขามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ค่ะ พร้อมกับ repost ด้วยนะ complete แล้วค่าสตูช่างหน้าช่างผมอะไรทุกอย่างคือแบบ complete แล้วค่ะ
แล้ววันนี้ simpsons จะ repost เราไหม มึงไม่เกลียดหน้าแม่กูให้หน่อยหรอ หน้าแม่กูตลกมากตอนนี้อี
บอกว่าไงรู้ปะ
เหมือนเค้กปิกาจูเถื่อนตามงานวัด
ピカピカ。
เกลียให้แม่กูหน่อยอีดโอ๊ย กูจะบ้าส่วนหลานเอิร์ธตอนนี้คือแบบ like a model มากลูกหลานเอิร์ธสู้ไหม
โอ้โหคือน้องน่าสงสารมาก
เหมือนจะหมดแรงสู้นะเอิร์ธ
คือพี่รัฐทำบาปทำกรรม
เอิร์ธถามจริงชอบไหมที่แบบโกนัททำคอนเทนต์ถ่ายด้วยกันทั้งบ้าน
น้องก็น่าสงสารเนาะ
สะบัดแป้งว่าลงแล้วนะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เฮ้ย น่ารักมาก
ร้านนี้มาถ่ายที่ไหน
เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกกัน
ไป
ดีไหม ไปสยาม ต้องแต่งตัวให้สวยๆหน่อย เด็กทารกร้องไห้ ต้องมาคุณโบด้วยอ่ะโซคิวมากค่ะ
อาม่าน่ารักมาก อาม่าวันนี้น่ารักไหม
มันมันมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นตัวน่ารักในเรื่อง
เป็นเด็ก
ใช่ เป็นเด็กน่ารักไหมอาม่า
นี่ไหมเป็นตัวนี้ เหมือนไหมแม่ว่า
อาจุกนม
นี่เหมือน
ใช่เนี่ยมีจุกนม
ต้องใช้แม่เอาคอมพี
ใครบอกให้
อนัทบอก
ไม่จริงอ่ะ ตัวเองทำเอง
มันต้องเหมือนในรูปนี่ไงอาม่าเป็นตัวนี้เห็นไหมเนี่ยเหมือนเลย มันต้องมีจุกนม
น่ารักอาม่า ใช่ถูก
ลงหัวไม่ต้องเอามือขึ้นมา
วันนี้นะนัทก็ทำให้ม่ามาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกสนุกมากและดีใจมาก น่ารักกันทุกคน
วันนี้เหรอคะสนุกมากค่ะ เพราะนานๆน่ะมาจะได้มาร่วมกิจกรรมแบบอย่างนี้สักปีละครั้งสองครั้งนะคะเพราะน้องนัทเขายุ่งมากแทบจะไม่เจอกันแต่ว่าก็ได้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยมาชอบ
สนุกได้แต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไงเนี่ยได้เป็นตัวซิมสันก็อยากรู้เหมือนกันว่าซิมสันเป็นยังไงได้เจอแล้วค่ะ
น้องเอิร์ธเคยดูไหมซิมสัน
ไม่เคยอันนี้ก็มีความสุขได้เห็นคนที่บ้าน อยู่ด้วยกันเออขำตั้งแต่เห็นลงตัวเหลือง
ก็สนุกดีค่ะใส่วิกครั้งแรกด้วย หนักหัวดี
เคยเคยดูซิมสันไหม
ไม่เคยค่ะ ที่บ้านบอกว่ามันเป็นการ์ตูนทะลึ่งเขาก็เลยไม่ให้หนูดู
คือเอาอย่างนี้นะจะมีสักกี่บ้านที่จะแบบยอมให้แบบมาแต่งเนื้อแต่งตัวกันแบบเนี้ยเอออาม่าคือแปดสิบสี่แล้วอะอยากจะมาใส่วิกผมตั้งผมอะไรอยู่ตลกดีค่ะกิจกรรมบ้านอื่นอาจจะเป็นการทานข้าวกิจกรรมของเราในการรวมตัวบ้านสะบัดแปรงนะคะคือการแต่งเนื้อแต่งตัว cover เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นสีสันยิ้มแล้วก็ happy แต่ฉันเหมือนหนึ่งอย่างที่ไม่ใช่ซิมสันเจ้าเป็ดน้อยเจ้าคุณนางหรือว่าฉันเหมือนเวลมาก ในเรื่องสกูปปี้ดูปี้ดู
เหมือนคนไอ้กำลังง่วงนอน ห้าสี่สามสอง โอ้ หัวเราะหน่อย
ป้ารู้สึกยังไงครับวันนี้ที่แต่งตัวเหลือง
ว่ามันดีนะในชีวิตจริงโอกาสที่คนจะได้แต่งตัวแต่งหน้าหรือมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอ่ะแล้วก็ happy กับทุกคนที่ว่ามีกิจกรรมร่วมกัน อันสำคัญที่สุดก็คือกิจกรรมของครอบครัวนี่แหละตัวเด่นที่สุดใครจะไม่ happy นะ ถึงแม้ จะเปิดเผยหัวขนาดนี้
มันมีตัวนี้จริงๆหรอ
มีจริง
ไอ้โป้หัวเท่ๆก่อนใช่ไหม
เท่ๆอีก เห็นไม่ไม่รู้เซ็ตยังไงเลย
หันมาหันมาเท่ๆค่อยๆหันมา
ได้ได้เอามา
ทำได้อยู่แล้วความเท่อะ
โคตรหล่อ อันนั้นนึกว่าฉันจะได้มาแต่งหญิงดูสภาพวิกเวิร์กสิงงนึกว่าจิ้งจอกการ์ตูนมันมีอย่างนี้จริงเหรอวะ เขาหาทำเนาะ
ตัวนี้เป็นกระเทย
คือ กูเกี่ยวอะไรกับครอบครัวนี้ งงมากแต่น่ารักดีนะชอบสนุกดีลงตัวเหลืองตัว
คือตัวเราเป็นตัวผู้หญิงตัวผู้ชาย
เป็นตัวผู้ชายคืออะไรรู้ปะตอนแรกเห็นเล็บแล้วอีตัวนี้แม่งเหมือนกูมากเลยว่ะคือ character มันใช่เลยอ่ะอีตัวละครตัวเนี้ยเหมือนคนเป็น introvert คือมีหูฟังอันนี้แล้วก็มีหูฟังอันนี้อีกแต่จริงๆมันต้องฟันเหยินนะเว้ยต้องทำฟันเหยินปะ
ไหนลองดู
แต่ตัวแม่ละมาตัวตั้งตัวตีหาเรื่องทุกคนในบ้าน
พี่นัทผมใหญ่กว่าฉากอีก
เนี่ยหัวไปยาว ยาวว่า เอาตรงๆนะ ไม่ได้จะออกมาให้ตลกแบบนี้คณิตศาสตร์ก็ติดแกรมอยู่แล้วเราอยากได้ภาพแบบอุ้ยเนี่ยเหมือนแบบครอบครัวคาเดเชียนเวลาเขาแต่ง halloween ทั้งครอบครัวแล้วแบบมันออกมาแบบปึ้งอ่ะตอนนี้เหมือนละครคุณธรรมตลกตลก คือเละหมดเจ้าของช่องก็เละด้วยแต่ว่ามันเป็นความเละที่แบบน่ารักอ่ะนันว่าถ้ามันเป๊ะมากมันอาจจะไม่ได้แบบน่ารักขนาดนี้แต่สิ่งที่นันแบบ happy มากคือนันจะได้มีแบบภาพแล้วก็วิดีโอที่อาม่ามาแต่งเป็น baby ป๊ามาแต่งเป็นตัวหัวล้านหรือแบบพี่กายมาแต่งด้วยกันแล้วก็คนในบ้านมาแบบแต่งนั้นแต่งนี้ใช้เวลาด้วยกันอ่ะคนอาจจะมาอุ้ยบ้าไปกับครอบครัวนี้แต่นะแค่รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เงินหาซื้อไม่ได้การทำกิจกรรมครอบครัวร่วมกันอ่ะก็ยากอยู่แล้วสำหรับวัยที่เราแบบโตขึ้นเริ่มแยกย้ายไปทำนั่นทำนี่แล้วมันยากขึ้นไปอีกการที่ทุกคนในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันแบบเป็นกิจกรรมบ้องบ้องอ่ะคือทาตัวเหลืองกันหมดเอาตาปิงปองมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเพี้ยนดีแต่ว่ามันน่าจะเป็นความทรงจำที่แบบหายากมากแล้วก็มีคุณค่ามากค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้มคอมมากเวลาบางคนไม่รู้จะมองทางไหน
เองตาตาเขตอน
<laughs> ตลกมากครับ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แบบเออได้ทำก็สนุก happy ครับ
แล้ววันนี้ลุคเป็นไงบ้างคะที่แต่งกัน
น่ารักดีค่ะ น่ารักมาก แล้วก็เป็นลุคที่ชอบด้วย มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
แล้วหนูผิวเหลืองเลยค่ะ
สวยที่สุดอยู่แล้วสวยทุกวัน
แม้กระทั่งวันนี้เลยเหรอ
วันนี้ด้วย ทุกวันที่เราก็สวยแล้วค่ะ
พี่ชายตามไม่จริงใจอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่นะ
มาออกมา complete look ที่สวนสนุกนะคะครอบครัวระเวงไม่ใช่ คือมันมันหล่อนไปหมดเลยอะค่ะ
นี่เหรอ
โอ้ยอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราก็จะถ่ายแบบ after complete look กันนะคะ ก็จะยากนิดนึงใช้เวลาหน่อย
มาพี่พี่แนนเข้ามาเลย
โอ๊ต
พี่แนนเป็นยังไงบ้างเราเป็นตัวม่วง
คือตอนนี้นะ เหมือนซุนหงอคง เพราะใส่ทั้งวิก ใส่ทั้งแว่น ใส่ทั้งแค่ผม
มันยังไม่จบค่ะ เพราะบอกแล้วว่า Simpson in real life เราต้องไปลองใช้ชีวิตเป็นซิมสันในชีวิตจริงกันดู ไป
ไปเริ่ม
ถอยก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว ใครก็ได้ช่วยแข่งข้างหลังให้หน่อย
แล้วคือ Simpson in real life มาก เคยทำกับข้าวหน้าเหลืองมากค่ะ
ไม่ใช่ดีซ่านนะ ไม่ค่อยปกติค่ะ
แล้วคุณมามฮะ
โอ้ยกำลังสวยเลยค่ะ
แล้วมันทำกับข้าวง่ายขึ้นไหมคะ
ง่ายเลยค่ะ
โอเค ระวังสีลงอาหารนะฮะ อย่างที่บอกไปว่า Simpson in real life เดี๋ยวซีนนี้นะก็จะถ่ายแบบ long shot คือเหมือนกับว่าครอบครัวซิมสันในชีวิตจริง nisa เดินเข้าบ้านอาม่ารดน้ำ มีเด็กวิ่งไล่ คนทำกับข้าวก็ทำคนนั่งเล่นก็นั่งไป เดี๋ยวมาดูว่ากว่าจะได้ซีนเนี้ยกี่ take มาไม่ต้องเอาน้ำรดอัวนะ
มารถเลยมารถเลยโบกเจอพี่นัทมาเจอพี่นัทยิ้ม มาอูแอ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 
เด็กวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเอามาวาง
เอิญเอิญอย่าเพิ่งเอิญ
เข้าบ้านเดี๋ยวเรารอมามามา
มาเร็วมาเร็วเอามานั่ง
โอ๊ยกับข้าวมาแล้วมาเด็กๆแล้ว แล้ว เออมาเตรียมมือต่อ take สองมาขอให้ผ่านเถอะ
กล้อง speed ขึ้นซิมสันพี่นัทเริ่มเดินมา ถอย เด็กๆเริ่มวิ่งออกมา
เด็กๆวิ่งวิ่งวิ่งบอกกล้องบอกกล้อง
ช้าช้าช้ามาไม่ทันมาไม่ทันมาไม่ทันช้าช้าช้ากว่านี้ เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
เอามาจบ
ต้องช้ากว่านี้
มา take ที่เท่าไหร่แล้วนะ
take ที่สี่แล้วพี่นัท
take สี่เอ้ยแต่ถือว่าที่บ้านเรียนรู้งานได้ไวนะฮะ คือใกล้แล้วแบบอีกนิดเดียว มามา เด็กๆมา มาอย่าเพิ่ง เอออย่าตัดกล้องโอเคเกือบละ ว้าว
โอเคครับเฮ้ยอันนี้ได้ได้แล้ว
รอดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับป๋า
เกรงเลยเล่นเอาเกรงเลย
เลิศก็จบนะแล้วก็ขึ้น
ได้
ใช่
โปรเจกต์ Simpsons in Real Life นะคะ halloween ปีนี้บ้านนิสาทำถึงอีกแล้ว
นัดตั้งแต่เช้าเก้าโมง เสร็จห้าโมงครึ่ง สนุกมาก
สนุกไหม
เออสนุกแก
อ่ะเอิร์ธเป็นไงบ้าง
น่าสนุกมากเลยดิ
เอางี้เดี๋ยวเพื่อนๆที่โรงเรียนดูคลิปนี้จะบอกเพื่อนว่าอะไร
อย่าดูเยอะเลยอย่าดูเยอะเลย
เนี่ย แล้วน้องเอิร์ธล่ะคะ
สนุกดีค่ะ
ค่ะ
ต้องไปล้างตัวแล้วต้องไปโรงเรียนแล้ว
อาม่าอาม่าวิ่งไปกี่รอบ
สิบกว่ารอบนะเนี่ย
เราถ่ายกันไปห้าเทปอาม่าบอกวิ่งไปสิบกว่ารอบอาป้ามาเป็นไงบ้างคะ
ชอบชอบชอบ
อาแกเป็นไงบ้าง
ก็สนุก happy ถือว่าเกินคาดคิดว่าทุกคนเนี่ยก็คือเก่งขึ้นทุกๆปี
แล้วที่รักคะเป็นไง
แปลกใหม่ สนุกมาก
ถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ด้วยนะคะและเดี๋ยวใกล้ครบสามล้าน subscribe แล้วจะได้จัด meeting กันอีกรอบนะจ๊ะทุกคน Happy Halloween นะคะและไปเจอกันที่งานคอนเสิร์ตที่หวีนะคะบอกเลยว่าโชว์นี้สาวแบบจึ้ง
จริงจริง
โอเค ไปละ บ๊ายบาย
พี่ถามจริงนะกางเกงกูหรือกางเกงกางเกง
โอ้เจ๊อึ่มว่า
ไปไงต่อ
ไปละเสื้อบังไหมเสื้อบังสิ
ก็หายใจดิหนึ่งสองสามฮึบฮึบดิ
อุ้ย
ฮึบหน่อย
น้าเหมือนป้าจะเสร็จ
ไม่หลับทำก็ทำได้
อีวิเหมยนี้มนุษย์เงือกในวันพีชตัวอารอนตลกมากปึ้งนี่ไปแปะเลยนะอารอนในวันพีชเหมือนมาก
คือเหมือน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยถูกต้องมาโอ้โหโอ้จะตรงขาแรกอะขาแรกอะคุณแม่
โคตรเหมือนอะ